อ่ะเก็บไปเลยเก็บไปเลย ตรงนี้ลูกตรงนี้เก็บเลยค่ะ ข้างล่างลูกข้างล่าง เอาใครมีน้ำใจบ้างเร็วเนาะเร็วเนาะอลินมีน้ำใจอลิสลงมาข้างล่างลูกมาเก็บตรงนี้ มาเปอร์มีน้ำใจไหมคะ เก็บไปเยอะๆเลยเก็บไปเยอะๆเลย เอาไปแล้วเอาไปทิ้งในถังขยะกัน มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีก
ครูครับนี่
อ่ะไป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 พาไปทิ้งถังขยะตรงนู้นกันไป โอ้เก่งจังเลยค่ะตอนนี้มีคนเก่งเยอะแยะเลยอ่ะเดินมา
ผมด้วยนะ
ไหนอลินไปเอามาอีกอลินไปเก็บมาลูกไปเอาไปทิ้งถังถังขยะตรงนู้น
ครูครับ
เดินค่ะเดินค่ะ ครับ
ระวังพานด้วยพานก็จะเด้อ
เดินมาค่ะ
ระวังพานนะนะ
เดินมา
หนูไม่กล้าเพราะว่ามันโอ้ ได้แล้วผ่านได้แล้วอีเศษ
ทิ้งเลยลูก
เศษเปลือก ไก่
อ่าไปไปทิ้ง
เอาอยากผ่านนั่น